อีแคมสมอง รุ่นพี่คูโบตาพอเห็นฉากของตัวเองนะ ภาพวัดตาสมของตัวเองมาปรากฏในโปสเตอร์หนังธี่หยดเท่านั้นแล้วโอ้ยเสียมขโมยเสียมขโมย คอมเมนต์นี้พูดว่าจริงๆถ้าเขมรไม่อคติการที่ไทยทำภาพยนตร์โดยมี location สถานที่ท่องเที่ยวในกัมพูชามันเหมือนเป็นการไทยที่ไทยช่วยสนับสนุนการท่องเที่ยวของเขมรนะถ้ากองถ่าย production เรื่องธี่หยดสองไปเก็บภาพ survey ถ่ายภาพที่กัมพูชาเองก็จะเรียกว่าก๊อปปี้ได้ไงรอดูแถลงการ ของทีมผู้สร้างอีกทีอันนี้คือคอมเมนต์ในเพจของช่องสามกรณีที่โพสต์ ภาพโปสเตอร์หนังเรื่องธี่หยดแล้ว ทัวร์เขมรมาลงรายละเอียดไปชมในคลิปนี้นะคะคุณผู้ชมก่อนดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะรับชมคลิปใหม่ๆนะคะไปชมกันเลยค่ะ ทัวร์เขมรลงฉ่ำ เพจช่องสามไทยแลนด์นะคะเหตุจากว่าช่องสามนั้นได้โพสต์โปสเตอร์หนังเรื่องธี่หยดภาคสองนะคะประมาณว่า ต้นโพสต์เขาเขียนว่า สิบจุดสิบ ปักหมุดเตรียมพบความสยองกว่าที่เคยพี่ยักษ์กลับมาอีกครั้งเดือดกว่าเดิมในธี่หยดสองสะพรึงเต็มตาพร้อมกัน สิบ ตุลาคมนี้ในโรงภาพยนตร์นะคะ ภาพนี้ก็นะ โปสเตอร์หนังเนี้ยก็สร้างความเดือดให้กับข้างบ้านอีกแล้วนะ ลั่นเลยนะหมื่นกว่าคอมเมนต์นะทัวร์ รถอีแตน จาก ประเทศข้างบ้านนะมันสมองรุ่นพี่โคโบต้าก็มาแห่ทัวร์ลงเลยนะอืม เอาที่คอมเมนต์แรกเลย Thank you for support location Cambodia อืมอันนี้ก็ แปลได้สองมุมมาเคลมว่าโปสเตอร์ที่ในหนังน่ะเป็นของประเทศ กัมพูชาก็มาขอบคุณอืมบางคอมเมนต์ก็มาบอกว่า ไทยขโมยนะอืม ไทยก๊อปปี้นะขโมย location นะ เหมือนเพจ เค บี เอ็น เนี่ยก็แชร์ไปด่าทำคลิปด่าเลยแหละค่ะว่า ไทยนั้นนะลักขโมย ต้นไม้ในฉากเนี่ยก็คือเขาบอกว่าเป็นอยู่ที่วัดตาโสมอืม วัดตาโสมที่อยู่ที่อังกอร์วัด คนไทยจะมาขโมยไปถ่ายทำไม่ได้นะ ประเด็นนี้ก็คือหนังยังไม่ฉายแล้วไม่รู้ว่า ไปถ่ายที่วัดนี้จริงหรือเปล่า นะ หรือว่าไม่ได้ไปถ่ายแต่เอารูปเขามาแปะ อันนี้เราก็ไม่รู้เพราะหนังยังไม่ฉายแล้ว ทางผู้สร้างก็ไม่ได้ ชี้แจงไงว่าเออการถ่ายทำภาพยนตร์นี้ใช้ location ที่ไหนนะแต่ถ้าเป็นไทยเรานะ เมื่อไรก็ตามเราเห็นหนังต่างชาติมาใช้ location ในประเทศไทยเราจะภาคภูมิใจจำได้ไหมเมื่อก่อนลีโอนาร์โดนะมาถ่าย The Beach นะโอ้โหประเทศไทยนี่ดังเลยนะเมื่อก่อน ห้าหกสิบ ปีที่แล้วเจมส์บอนด์นะมาถ่ายทำหนังที่ประเทศไทยที่ เกาะอะไรถ้าภาคใต้เราอ่ะเขาเรียกเกาะตะปูเหรออืมที่ภาคใต้น่ะมันก็ดังไปอีกทีหนึ่งนะ เพราะฉะนั้นนะหนังเรื่องเจมส์บอนด์อ่ะเป็นหนังเรื่องแรกๆถ้าเท่าเท่าเท่ากับว่าเรื่องแรกๆที่เข้ามาถ่ายทำ location ในภาคใต้นั่นมันเป็น เปิดโอกาสให้ประเทศไทยเป็นที่รู้จักในสายตาชาวโลกนะ คนไทยเราไม่ได้ไปด่าเจมส์บอนด์ไม่ได้ด่าทีมงาน The Beach นะว่าโอ้ยมาขโมย location ประเทศไทยทำไมแล้วโอ้โหดีอกดีใจมากอย่างหนัง Good Morning เวียดนามเนี่ยนะมาเอาดาราไทยไปถ่ายนะ มาถ่ายที่ในถ่ายทำในประเทศไทยอืม เราก็แสนจะภาคภูมิใจนะเออเราก็จะขอบคุณแต่ประเทศเพื่อนบ้านไม่ได้นะ พอเห็นโปสเตอร์หนังเรื่องนี้มีปราสาทอ่ามีรูปถ่ายของวัดตาโสมปรากฏเข้ามาเท่านั้นเนี่ยโอ้โห ข้างบ้านทัวร์ลงอีเสียมทันทีเลยนะก็นี่แหละค่ะเป็นตัวอย่างให้ ได้เห็นว่าอืมสมองรุ่นพี่โคโบต้ามันเป็นแบบไหนมันเป็นโอกาสดีแค่ไหนนะที่ว่า อ่า location ในประเทศของเราจะได้เป็นที่รู้จักในสายตาชาวโลกด้วยศักยภาพหนังไทยอะไม่ต้องไปถึง คิดเทียบชั้นฮอลลีวูดก็อยู่ได้แค่ เอเชียอาเซียนนี่ก็โอ้โหดังแล้วนะอืมหนังไทยนี่ก็ไม่ได้ใช่ว่าบางครั้งบางเรื่องก็ถึงขนาดได้เคยได้ไปได้รางวัลในเทศกาลหนังเมืองคานนะได้เคยออกไปฉาย อ่าในร่วมในงานเทศกาลหนังเมืองคานนะหนังไทยบางเรื่องนะดีไม่ดีนะธี่หยดนี่เป็น เรื่องเรื่องเป็นยังไงอะบอกตามตรงคุณป้าก็ไม่เคยได้ดูหรอกค่ะแต่รู้ก็ว่าเป็นหนังดังหนังทำเงินหนังเรื่องนึงแหละค่ะแต่ก็ไม่รู้นะว่าทีมงานผู้ถ่ายทำน่ะเขาคิดยังไงทางผู้สร้างเขาคิดยังไงนะอืมเห็นเขาบอกว่าต้นเรื่องนะ ภาคแรกอะ ถ่ายทำที่กาญจนบุรีทำไมภาคสองถึงไปมีฉากอ่าวัดตาโสมนี้เข้ามาอยู่ในเนื้ออ่าโปสเตอร์ประกอบนะอืมก็ไม่รู้ว่าภาคสองจะไปถ่ายทำในกัมพูชาหรือเปล่าก็เห็นด้วยนะ แต่ถ้าก็ยังว่าแหละไปถ่ายทำแล้วเขาไม่ชอบใจนะเขาจะพากันแบนหนัง คุณผู้สร้างเด้อคนไทยก็อาจจะแบนด้วยนะเพราะว่า อืมก็อย่างที่รู้ๆกันอยู่นะเนี่ยสงครามโซเชียลมันรุนแรงขนาดไหนนะหมื่นคอมเมนต์เนี่ยมันไม่ใช่น้อยๆนะคุณผู้ชมนะอืม มาดูที่คอมเมนต์คนไทยมั่งนะคอมเมนต์คนไทยเขาบอกว่าดูไว้นะคะไทยแลนด์อย่าไปเช่าสถานที่ถ่ายหนังหรือโปรโมทแหล่งท่องเที่ยวให้ เขมรอีกไปเช่าสถานที่ที่เมียนมาอินเดียเวียดนามโน่นค่ะและก็โปรโมทแหล่งท่องเที่ยวให้เขาแบบสวยๆใช่นะไปถ่ายทำให้กับประเทศที่เขามีสติปัญญาประชากรเขามีสมองแบบว่า เหมือนสมอง อะไรอะซิริอย่างเงี้ยเออมีสมองอเล็กซ่าเงี้ยไม่ใช่สมองรุ่นพี่โคโบต้าแบบอีประเทศสามนาฬิกานะ ทำคุณก็บูชาโทษนะอืมบ้านเราล่ะเมื่อเดือนที่แล้วอะไรอ่ะมาถ่ายทำที่แปดริ้วอ่ะเมื่อปีปลายปีที่แล้วโอ้โหดีอกดีใจกันใหญ่หนังเรื่องอะไรไม่รู้ว่าจำไม่ได้แล้วมาถ่ายแถวแถว ตลาดเก่าฉะเชิงเทราเนี่ยโอ้โหคนประเทศไทยดีใจตื่นเต้นกันใหญ่นะประเทศไทยจะได้มีฉากในหนังฮอลลีวูดมั่งอืม แต่อีแคมสมอง รุ่นพี่คูโบต้าพอเห็นฉากของตัวเองนะ ภาพวัดตสมของตัวเองมาปรากฏใน โปสเตอร์หนังธี่หยดเท่านั้นแล้วโอ้ยเสียมขโมยเสียมขโมยเออนี่มันวัดตสมของฉันนะไม่ใช่ของประเทศไทยเออจะต้องมาเที่ยวที่ของฉันอืมอืม คนนี้บอกว่า สื่อออกมาชี้แจงด้วยค่ะว่าไปถ่ายทำหรือไปก๊อปรูปเขามามันจะมีเขมรบางจำพวกไม่เข้าใจระหว่างก๊อปปี้กับถ่ายทำสถานที่จริงอ่ะไม่เห็นด้วยถ้าไปเอารูปเขามาเฉยๆนะไปก๊อปรูปเขามาทำอ่ะไม่เห็นด้วยแต่ถ้าไปถ่ายทำก็ควรออกมาชี้แจงว่าเออไปใช้สถานที่ถ่ายทำไปใช้ location อะไรก็ว่าไปแต่เรื่องนี้มันก็เป็นดาบสองคมนะมันจะจะได้ถ้าคุณน่ะไปถ่ายทำที่ประเทศนี้มันก็มีส่วนที่คุณจะสูญเสียท่านผู้ชมที่แอนตี้ประเทศนี้นะเข้าไม่เข้าไปชมนะอืม นี่ก็มีคอมเมนต์เขมรแล้วค่ะเอามาเปรียบเทียบให้ดูเคลมทันทีเลยว่าเนี่ยมาถ่ายมาเอาสถานที่ของฉันไปทำไมพร้อมกับแปะรูปนะแทนที่จะดีอกดีใจนะอืม คนนี้บอกว่าลบไปค่ะสงสารจริงๆลบไปหวังดีนะคะคนเขมรคนไหนอ่านออกบอกเขาหน่อยอืมเข้าใจในความหมายรูปไหมคะเออ หมายหมายความว่ายังไงคนนี้บอกว่าถ้าหากเขมรมันคิดได้แค่นี้ต่อไปหนังสัญชาติใดก็ตามห้ามถ่ายติดต้นไม้หรือพื้นดินของประเทศอื่นนอกจากประเทศของตัวเองสินะไม่งั้นชาวเขมรก็จะคิดว่าก๊อปต้นไม้หรือพื้นดินของเขมรจริงๆแล้วพวกเขมรก็คงไม่รู้หรอกว่าอันไหนเรียกว่าก๊อปอันไหนเรียกว่าสถานที่ถ่ายทำหนังเพราะพวกเขมรมันจะคิดได้แค่อย่างเดียวว่ารูปที่ติดที่ประเทศของพวกเขาคือก๊อปทั้งหมดอืมทีมงานควรจะออกมาชี้แจงนะคะว่าไปถ่ายทำเขาจริงๆหรือว่าไปก๊อปรูปเขามาอืม คนนี้บอกว่า ปัญญาอ่อนแยกแยะไม่ออกเป็นกระแสเยอะๆหนังจะได้ปังกว่าเดิมอืมคนที่บอกว่าไปถ่ายบ้านเขาทำไมบ้านเรามีแบบนี้จังเยอะจังแยะเออ คนนี้บอกว่า อะไร แยกให้ออกระหว่างการก๊อปปี้และการเล่าเนื้อเรื่องในการถ่ายทำหนังสถานที่วัดในกัมพูชาอาจจะเป็นสถานที่ในการถ่ายทำฉากในหนังถึงมีว่าภาพวัดกัมพูชาลงในโปสเตอร์หนังหนังไทยเรื่องเรื่องประเทศไหนที่ก๊อปปี้วัฒนธรรมหรือการแต่งกายประเทศไทยอ้างอิงประวัติศาสตร์ที่ถ่ายทอดกันมารุ่นสู่รุ่นและอนุรักษ์ไว้จนรุ่นปัจจุบันสื่อต่างชาติก็เห็นจำได้และเริ่มคุ้นเคยว่านี่เป็นวัฒนธรรมประเทศไทยชุดแต่งกายของไทยอาหารไทยเขาไม่เคยจดจำกัมพูชาได้นอกจากปราสาทนครวัดการแต่งกายที่บอกว่าต้นฉบับมาจากกัมพูชาแต่ภาพประวัติศาสตร์ไม่ว่าจะเป็นเวทีนางงามหรือหนังสือสื่อการเรียนการสอนไม่เห็นมีชุดที่บอกว่าไทยก๊อปปี้ไปใหญ่อะไรก็อ้างมีสลักไว้บนกำแพงภาพบนกำแพงไม่ได้บอกอะไรแบบนั้นเลยเคลมไปทั่วโลกชาวกัมพูชาควรใช้อินเทอร์เน็ตศึกษาหาความรู้ไม่ใช่เสพแต่เรื่องดราม่าและชี้นิ้วมโนคิดเอาเองว่าอันนั้นเหมือนในกำแพงวัดและบอกว่ามันคือของกัมพูชาแนะนำให้ศึกษาประวัติศาสตร์ให้รู้จริงแล้วค่อยมาเคลมทุกสิ่งว่าเป็นของตัวเอง อืมคอมเมนต์ยาวมากอืม เขมรไม่เข้าใจหรอกนะอืม คนนี้บอกว่าเออาก็จะเคลมเป็นของตัวเองหมดโบราณสถานที่ที่มีต้นไม้ปกคลุมแบบนี้ในไทยก็มีหลายที่ยกตัวอย่างที่วัดบางกุ้งสมุทรสงครามวัด เลขธรรมกิตินครนายกวัดไทยสิงห์บุรีหรือวัดสมเด็จที่สังขบุรีถ้าเพื่อนเขมรคิดว่าสถานที่แบบนี้มีแต่ที่กัมพูชาเรียนเชิญบินมาเยี่ยมชมด้วยนะ สวยไม่แพ้ของเพื่อนเขมรแน่นอนแต่อันนี้มันเป็นวัด เขมรจริงๆอันนี้ก็ไม่ได้เข้าข้างเขานะคะอืมแต่ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยากให้อืม ทีมผู้สร้างอ่ะชี้แจงว่าได้ไปถ่ายทำจริงหรือว่าเอารูปเขามามันปัญหามันอยู่แค่เนี้ยถ้าไปถ่ายทำจริงอ่ะมันก็เป็นเรื่องของการใช้ location มันไม่ใช่การก๊อปปี้นะทั่วโลกเขาก็ใช้กันนะวัฒนอ่าอ่าเขาเรียกอะไรอ่ะ สถานที่ที่ไหนที่มันดูแล้วมันมี damage มันดึงกระแสมันอะไรอย่างเงี้ยเขาก็สามารถไปถ่ายทำได้นะ จะประชาชนชาวกัมพูชาจะมาบอกว่าก๊อปปี้ก๊อปปี้ก็ไม่ได้นะใช้สติปัญญานิดนึงนะแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามไม่ได้ไปถ่ายที่สถานที่ของเขาแต่เอาสถานที่ของเขามาใส่ในโปสเตอร์หนังแบบนี้มันก็ไม่สมควรแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแต่ถ้าไปใช้ไปสถานที่ ข้ามไปถ่ายที่ประเทศนี้ก็แน่นอนคุณจุดสูญเสียมวลชนคนดูส่วนหนึ่งแน่นอนนะเพราะว่ามันจะมีพวกที่แอนตี้ประเทศนี้อยู่อย่างที่ว่า เนี่ยอย่างที่คุณป้าอ่านคอมเมนต์นี่แหละค่ะนะมันมีคนแอนตี้เยอะว่าไปถ่ายทำของเขาทำไมอืม คนนี้บอกว่าถ้าให้ดีขอพื้นหลังเป็นวัดอังกอร์ครับ เพราะวัดอังกอร์เป็นของคนไทยสยามมาก่อน ตกเป็นของพวกคนป่าเขมรอ้าววันนี้แกนะเออ เห็นไหมคุณผู้ชมอย่างที่เขาบอกแหละ มันเห็นอะไรนิดๆหน่อยๆมันก็จะได้ว่าเป็นของมันเคลมของมันขนาดเหนื่อยอะไรนะมวยที่จัดที่โคราชนะเห็นไหมเขาใช้ฉากหลังเป็นปราสาทหินพิมายเงี้ย มันก็จะเห็นป้ายปางสามยอดหน่อย มันก็ซึกทักว่าเป็นของมันโอ้โห แชร์กันไปด่าผมว่ามวยที่พิมายอ่ะใช้ฉากหลังของอังกอร์ยุยงเรียกร้องให้รัฐบาลของมันกระทรวงวัฒนธรรมของมันฟ้องเวทีมวยเวทีนั้นเลยคุณป้าก็เห็นแล้วล่ะ แต่ว่าไม่ได้ทำคลิปนั้นให้คุณผู้ชมดูได้แต่ปงอนิจจังสังขารมัวแต่ไปมีคอมเมนต์หนึ่งถามว่าป้าหายไปไหนมาป้าก็งงแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะประเทศไทยเรามีดราม่าเยอะตั้งแต่ฝรั่งเตะหมอนะอืมกระเทยตีกันกระเทยอะไรนะ ผ่านศึกอืมแล้วก็ยังมีฝรั่งตบผู้หญิงไทยปางตายอีกที่ตรังเนี่ยโอ้ดราม่าเยอะมากไม่รู้จะหยิบเรื่องไหนมาคุยกับคุณผู้ชมแต่วันนี้เห็นเรื่องนี้มันดังนะเขมรทัวร์ลงกล้าทัวร์ลงเพจช่องสามอ่ะเป็นหมื่นคอมเมนต์คุณผู้ชมคิดเห็นเป็นอย่างไรกับเกี่ยวกับหนังเรื่องธี่หยดเนี่ยถ้าไปถ่ายที่ทำกัมพูชาเนี่ย คุณผู้ชมจะไปชมไหมนะเออถ้าใช้สถานที่ถ่ายจริงแต่ถ้าถ้าไม่ได้ใช้ถ่ายสถานที่เขาไปถ่ายจริงก็แนะนำนะลบออกเถอะค่ะอย่าให้ข้างบ้านมาบอกว่าเรามีนิสัยขี้ก๊อปขี้เคมเหมือนพวกเขาเลยนะก็คุณผู้ชมคิดเห็นเป็นอย่างไรคอมเมนต์พูดคุยกับคุณป้าได้ที่ใต้คลิปนี้นะคะก็ขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกคนที่รับชมคลิปของคุณป้านะและพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสามารถสนับสนุนให้รางวัลเป็นสินน้ำใจคุณป้าได้ที่ช่องทางนี้นะคะขอบพระคุณค่ะสวัสดีนะคะ